ข้าพระบาททั้งหลายเหล่า ขออาสา ตั้งต้นตั้งทูลรับให้พลโยธา กันฝนศิลา มา
บทบาทของนิลพัฒน์ที่แสดงสลับฉากกันระหว่างนักแสดงรุ่นครูภูสนะฟ้อนรำดีกับคนไทยพาตานักแสดงรุ่นเยาว์วัยเพียง สิบเจ็ด ปีได้แสดงความสามารถตามทักษะที่ร่ำเรียนมาจากการเรียนโขนลิง จากเดิมที่เคยแสดงบทหนุมานก็ได้ลองบทบาทใหม่มาเป็นนิลพัฒน์ซึ่งนับว่าในบทต้องเป็นไม้เบื่อไม้เมาไม่ค่อยลงรอยกันกับหนุมาน การรับบทที่แตกต่างขึ้นทำให้ต้องฝึกแสดงท่าทางและอารมณ์ที่ต่างกันไปซึ่งศิษย์โขนจะได้เห็นลีลาของครูเป็นต้นแบบได้จากการแสดงจริงเวทีเดียวกันและยังได้ฝึกตนเองผ่านเวทีจริงไปด้วยโดยครั้งนี้แสดงเรื่องรามเกียรติ์ในชุดจองถนนเวทีกลางสนามหน้าที่ว่าการอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนับว่าเป็นงานใหญ่งานแรกของปีที่วิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีนำนักแสดงโขนออกแสดงเต็มเวที
สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีคำว่าครูพักลักจำ เด็กก็จะได้มองที่ครูอาจารย์ หรือว่าเป็นไอดอลของเขาเนี่ยที่ได้ร่วมเล่น แล้วก็เด็กจะได้ดูเทคนิค ได้ดูลีลา ได้ดูท่าทางแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยครับ มันจะได้เต็มๆเลยครับ แล้วก็ในครั้งเนี่ยครับ พวกผมก็เป็นครูที่ฝึกซ้อมด้วย แล้วก็แสดงเองด้วย เราก็จะมีความรู้สึกว่ามีคนที่มองอยู่ข้างหลังเราเสมอ เราต้องทำให้เต็มที่เพื่อเขาจะเป็นคลื่นลูกใหม่ มาแทนคลื่นลูกเก่าอย่างพวกผมในสักวันหนึ่งประมาณเนี้ยครับ
อับอายแสนอดสู
โขนถูกบรรจุอยู่ในการเรียนการสอนของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์มาไม่น้อยกว่า เก้าสิบ ปี ส่งต่อมายังวิทยาลัยนาฏศิลป์ต่างๆ ซึ่งสุพรรณบุรีเป็นหนึ่งในวิทยาลัยสำคัญที่มีในสังกัด และก่อตั้งคณะแสดงโขนขึ้นมา โดยมีศิษย์หลายรุ่นได้แสดงตอนต่างๆอย่างน่าสนใจ เช่นตอนลักษมีสีดา ตอนนางลอย ตอนสีดาหาย ถวายพล ยกรบ และตอนพรหมพงษ์วงอสุราซึ่งการตัดตอนมาแสดงในแต่ละปีจะมีศิษย์โขนรุ่นใหม่เข้ามาเติมเต็มจากบทเล็กๆ เช่นพลลิง พลยักษ์ จนไปสู่บทที่มีความสำคัญกับเรื่อง เนื่องจากปัจจุบันโขนอยู่ในความสนใจของคนรุ่นใหม่ รวมถึงเด็กเล็กที่มีโอกาสได้ดูโขน มองภาพลักษณ์การแสดงว่าเป็นสิ่งที่ใช้ทักษะความสามารถสูง การเล่นโขนเป็นตั้งแต่วัยเยาว์ก็อาจก้าวถึงการเป็นศิลปินโขนที่มีชื่อเสียงได้
มันเท่ครับ ใช่แล้วก็ผมชอบชื่นชอบตีลังกาด้วยครับ ก็เลยเลือกที่จะเรียนนาฏศิลป์ ใช่ครับ ก็ดูจาก โขนมูลนิธิครับผม เห็นแล้วก็รู้สึกสนใจแล้วก็เรียนเลยครับ ก็ น่าจะประมาณสิบสามสิบสี่ครับ
ก็ในการแสดงทุกครั้งนะครับสิ่งที่เห็นก็คือว่าเราจะเห็นการพัฒนาของเด็กๆนะฮะเห็นว่าเขาเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจในการแสดงทุกครั้งเพราะฉะนั้นเราจะอาจจะสังเกตจากสิ่งที่เขาเนี่ย ไม่ได้เล่นเกมไม่ได้เล่นโทรศัพท์มือถือแต่ว่าจะดูพี่ๆดูเพื่อนๆดูครูบาอาจารย์รำแล้วเขาก็จะมีเกิดความสนใจแล้วก็จะเกิดการพัฒนาแอบรำตามอย่างเงี้ยครับ
การแสดงโขนของสถาบันและวิทยาลัยในสังกัดปรับตัวต่อยอดกันเรื่อยมา ทั้งในศาสตร์การแสดงและการเรียนการสอนที่พัฒนาท่ารำตามแบบแผน จัดวางกระบวนท่าให้สง่างาม รวมถึงเนื้อหาที่เข้าใจง่ายขึ้น พร้อมกับขยายเวทีแสดงไปยังภูมิภาคต่างๆ ทั้งในจังหวัดที่ตั้งของวิทยาลัยและจังหวัดใกล้เคียง ทำให้จัดการแสดงโขนได้ทั้งในโรงละครและนอกพื้นที่ อีกทั้งมีสื่อโซเชียลที่คนติดตามได้ง่ายทั้งหมดล้วนเป็นเครื่องมือในโลกการแสดงโขนยุคใหม่ที่ร่วมสมัยไปกับสังคม น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงานค่ะ